สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยหรือ TEMCA เป็นศูนย์รวมสมาชิกและผู้เชี่ยวชาญงานระบบวิศวกรรมอันดับต้นๆของเมืองไทย มีวิสัยทัศน์ที่จะนำพาสังคมสู่มาตรฐานความปลอดภัย ด้านงานระบบวิศวกรรม โดยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ M&E TEMCA Academy มีวัตถุประสงค์ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์รวมองค์ความรู้งานระบบวิศวกรรมประกอบอาคาร ด้วยการจัดทำคู่มืองานติดตั้ง National Guide หรือคู่มือแห่งชาติของงานวิศวกรรม เช่นระบบไฟฟ้าและสื่อสาร ระบบเครื่องกล และการบริหารงานก่อสร้าง ซึ่งการจัดทำคู่มือวิศวกรรมงานระบบในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการระดมคณะผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศครั้งยิ่งใหญ่จากหลายองค์กร นอกจากนี้ TEMCA Academy ยังได้พัฒนาหลักสูตรงานระบบวิศวกรรมสำหรับการเรียนการสอนและการอบรมสัมมนา ให้แก่วิศวกรและช่าง รวมถึงผู้ที่สนใจ เพื่อสร้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องงานระบบให้มีความเป็นวิศวกรมืออาชีพ ช่างงานระบบมืออาชีพ ในโครงการ Professional Training เป็นการยกระดับวิศวกรรมงานระบบของประเทศไทยให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล สร้างความปลอดภัยสู่สังคมอย่างยั่งยืน We care, We share, We safety.